ธนาธรลั่นขอยืนหยัดเคียงข้างตะวันแบม จี้ทุกพรรคดันยกเลิก 112 21 มกราคม 2566 นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้าได้โพสต์เฟซบุ๊กว่า เรื่องของตะวันและแบมคือเรื่องของทุกคน การเรียกร้องสิทธิ์ให้ผู้ต้องหา 112 คือการยืนยันสิทธิ์ของคนไทยทุกคน ผมเฝ้าติดตามข่าวการถอนประกันตัวเองที่ศาลอาญา ต่อด้วยการประท้วงอดอาหารและน้ำของตะวันและแบม ด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ผมเป็นห่วงสุขภาพของทั้งคู่ แต่ก็ตระหนักดีว่านี่คือการตัดสินใจอันเด็ดเดี่ยวของพวกเขา ที่จะต่อสู้เรียกร้องในสิ่งที่พวกเขาเชื่อ ข้อเรียกร้องที่ทั้งสองคนใช้ร่างกายและชีวิตเป็นเดิมพันคือ ตะวันแบมประกาศผ่านห้องขังว่า การต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้ว ฝากบอกข้างนอกว่าลุย 1. ต้องมีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมศาลต้องคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพในการแสดงออก ต้องเป็นอิสระปราศจากอำนาจนำ และผู้บริหารศาลต้องไม่แทรกแซงกระบวนการพิจารณาคดี 2. ยุติการดำเนินคดีกับประชาชนที่ใช้สิทธิเสรีภาพ ในการแสดงความคิดเห็นการชุมนุมและการแสดงออกทางการเมือง 3. พรรคการเมืองทุกๆพรรคต้องเสนอนโยบายเพื่อประกันสิทธิเสรีภาพ และการมีส่วนร่วมทางการเมืองโดยการยกเลิกมาตรา 112 และมาตรา 116 ผมสนับสนุนข้อเสนอทั้ง 3 ข้อ มันเป็นเรื่องน่าเศร้าอย่างยิ่งที่ในประเทศไทยตะวันและแบม ต้องใช้ร่างกายของตัวเองเป็นเครื่องมือต่อสู้เรียกร้องเพื่อให้ได้สิทธิพื้นฐานเหล่านี้ ที่น่าเศร้ายิ่งกว่า คือคนจำนวนมากคิดว่านี่เป็นเรื่องของคนไม่กี่คน เป็นเรื่องของคนที่หาเรื่องใส่ตัว ถ้าอยู่เฉยๆก็คงไม่เดือดร้อน ไม่ต้องติดคุกติดตารางเสียอนาคต ผมขอยืนยันว่าการเรียกร้องกระบวนการยุติธรรมที่เป็นอิสระและคุ้มครองสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนเสมอภาคกัน ไม่ใช่เรื่องของคนไม่กี่คน แต่เป็นเรื่องพื้นฐานที่คนไทยทุกคนต้องได้รับสิทธิในการประกันตัว และได้รับการพิจารณาคดีอย่างเป็นธรรม เป็นสิ่งที่ไม่ว่าใครหน้าไหนต้องได้รับ โดยไม่จำเป็นต้องเรียกร้องต่อสู้ เช่นเดียวกับสิทธิในการมีน้ำประปาสะอาดใช้ หรือได้นั่งรถเมล์ที่ปลอดภัยและราคาถูก วันนี้ผมขอยืนหยัดเคียงข้างตะวันและแบม นี่ไม่ใช่การยืนหยัดเพื่อตะวันและแบมหรือผู้ต้องหาคดีการเมืองเท่านั้น แต่คือการยืนหยัดเพื่อสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของคนไทยทุกคน อย่ารอจนกว่าจะถึงวันที่ลูกหลานของเราต้องรณรงค์ประท้วงด้วยชีวิตของพวกเขา จึงคอยตระหนักว่ากระบวนการยุติธรรมที่เที่ยงธรรมสำคัญต่อเราแค่ไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand